3 เรื่องสำหรับแนวทางปฏิบัติหากเราจำเป็นที่จะต้องจอดรถเอาไว้กับบ้านเฉยๆ สถานการณ์ช่วงนี้หลายคนอาจจะต้องทำงานอยู่กับที่บ้าน เพราะฉะนั้นการจอดรถทิ้งเอาไว้เป็นระยะเวลานานๆ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เรื่องรถเรื่องเล็กเรามีข้อแนะนำดีๆ มาแนะนำให้กับคุณผู้ชมครับ สตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อทำการวอร์มเครื่องสัปดาห์ละ1ครั้งเหตุผลก็คือว่ารถของเราที่จอดทิ้งเอาไว้เป็นระยะเวลานานๆนั้นกำลังไฟในแบตเตอรี่จะลดลงเหตุผลเนื่องมาจากว่าไฟฟ้าภายในรถของเรานั้นต้องการไฟเลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่อง ECU นาฬิกาอะไรมากมายตลอดเวลาระบบพวกนี้จำเป็นที่ต้องมีไฟเลี้ยงหากเราไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์เลยเป็นเดือนจะทำให้ไฟนั้นอ่อนลงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วข้อปฏิบัติก็คือใน1สัปดาห์เราจำเป็นต้องสตาร์ทรถเพื่อทำการวอร์มเครื่อง 5-10 นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับ เมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วสิ่งที่ต้องทำต่อเลยก็คือเราควรเข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับเหตุผลก็คือเพื่อลดภาระของหน้ายางเพราะว่าการที่เราจอดรถเอาไว้ นานๆโดยที่ไม่ได้ขยับเขยื้อนเลยจะทำให้ เบรกก็อาจจะมีการติดกันด้วยสนิมหรือที่สำคัญก็คือเรื่องของยางรถที่หน้ายางจะต้องรองรับน้ำหนักเป็นระยะเวลานานๆเพราะฉะนั้นการเข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังก็คือเป็นการเปลี่ยนจุดสัมผัสของหน้ายางกับพื้นผิวที่เราจอดทำให้หน้ายางนั้นได้รับน้ำหนักทุกๆด้านที่เท่ากัน และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับหากผ่านพ้นจากสถานการณ์หรือว่าในช่วงนี้เราจำเป็นที่จะต้อง นำรถออกไปใช้งานนะครับอาจจะผ่านไป 10-20 วันหลังจากการจอดทิ้งไว้นานๆห้ามลืมก็คือควรตรวจเช็คระดับของเหลวภายในห้องเครื่องและก็ลมยางก่อนที่เราจะนำรถออกไปใช้งาน ก็ลองดูนะครับว่ารถที่เราจอดอยู่ที่โรงรถหรือว่าลานจอดรถนั้นสิ่งที่ทางเรื่องรถเรื่องเล็กได้นำเสนอนั้นน่าจะไปเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมได้นะครับ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงผ่านพ้นจากวิกฤตของโควิด -19 ไปได้อย่างมีความสุขนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และก็กดติดตามเรื่องราวใหม่ๆของเราได้ทุกสัปดาห์นะครับถ้าเป็นเรื่องรถกดติดตามเรื่องรถเรื่องเล็กนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ